มาถึงเรื่องโอ้ยังอยู่ใน Microsoft อยู่นะ
ยังอยู่กับเขาอยู่ฮะเพราะเขาก็มีประเด็นอีกตัวหนึ่งอืมอ่า
ยังอยู่ใน Microsoft นะ มีประเด็นอีกตัวเหมือนกันนะผมก็คือ มีช่องโหว่นะครับผม
อืม
ที่เรียกว่า Zero-Day นะฮะ มาโจมตี SharePoint ของเขานะครับผมซึ่ง
อ่าครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผม Microsoft เนี่ยเขาแจ้งผู้ใช้งาน SharePoint นะก็คือเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการสร้างเว็บภายในองค์กรนะฮะเป็นเว็บไซต์นะฮะ มีช่องโหว่ที่ชื่อว่า Zero-Day ครับเกิดขึ้นนะฮะจนกระทั่งทาง Microsoft เนี่ยได้ออก
อืม
patch แก้ไขช่องโหว่ออกมานะในวันต่อมา
อืมครับอืมอืม
ล่าสุดนะมีการเปิดเผยว่าต้นตอของผู้ที่โจมตีช่องโหว่นี้มีแล้วนะมีจับได้แล้ว
อืม อ่า ครับ
เป็นแฮกเกอร์จีนครับ2ราย
อืม
นะฮะ
อืม
ที่มีความเชื่อมโยงกับรัฐบาลจีน
โว้ <chuckles>
เอาละมาถึงรัฐบาลจีนแล้วนะ
อืมอ่าครับ
ฮะหรือที่เรียกว่า Chinese Nation State Actor นะฮะ
อ่า
โดย Microsoft นะครับเรียกแฮกเกอร์2รายนี้นะครับเป็น codename นะฮะ ว่าลินินไต้ฝุ่น แล้วก็ Violet Typhoon
อืม อืม
นะฮะโดย Microsoft นะบอกว่าเฝ้าดูการทำงานของแฮกเกอร์เหล่านี้มาสักพักแล้ว
ครับ
นะฮะโดยลินินไต้ฝุ่นเนี่ย เริ่มปฏิบัติการขโมยข้อมูลขององค์กรต่างๆเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2012 โอ้ก็นานแล้วนะ
อ่า
ส่วน Violet Typhoon เนี่ยเริ่มปฏิบัติการมาตั้งแต่ปี 2015 นะฮะ
อืมครับ
ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยไม่ใช่แค่2คนนี้ยังมีกลุ่มแฮกเกอร์จากจีนอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
นะฮะที่ยังไม่แน่ชัดว่าเอี่ยวกับรัฐบาลหรือไม่นะฮะแต่ก็ไม่พบความเชื่อมโยงกับกลุ่มแฮกเกอร์จีน นะฮะ
อ่า
มี codename นะคือ Storm 2603
อ่า
2603ไม่ใช่รหัสอัจฉริยะค่ำคืนนะครับไม่ใช่นะ
เออ
ไม่เกี่ยวกัน
เราไปตรงนู้นได้ไงนะอืม
นะฮะ นั่นแหละสินะใช้ช่องโหว่นี้นะครับผมโจมตีเซิร์ฟเวอร์ SharePoint นะขององค์กรต่างๆนะครับผม
อืม
ซึ่งเว็บไซต์ความปลอดภัยนะฮะ Bleeping Computer นะครับอ้างข้อมูลมาจากบริษัทความปลอดภัยนะของ R Security นะที่ค้นพบช่องโหว่นี้เป็นรายแรก
ครับ
นะฮะระบุว่ามีองค์กรอย่างน้อยนะครับ54แห่งนะโดนแฮ็กจากช่องโหว่นี้ก็เยอะนะ
อืม อืมครับ
54ที่นี่ถือว่าเยอะนะครับ
อืม
Bloomberg ครับสำนักข่าว Bloomberg ก็ได้รายงานว่า Nation Nuclear Security Administration นะครับหน่วยงานด้านอาวุธนิวเคลียร์ของรัฐบาลสหรัฐนะภายใต้กระทรวงพลังงาน ถือเป็นหน่วยงานที่ถูกแฮ็กด้วย
อืม โอ้
นี่หน่วยงานใหญ่นะแต่ก็ไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะเพราะว่า ระบบส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่บน Microsoft 365 เวอร์ชัน Cloud
อ๋อ
ไม่ได้โดนเยอะ
อ๋อ อ่าเป็น
ไม่ได้โดนเยอะ
ก็ก็คือว่าบางหน่วยงานก็ใช้เป็นระบบคลาวด์ของ Microsoft อยู่แล้วซึ่ง Microsoft เขาก็กันท่าไว้ให้เออ
การไม่ให้
อืมมาแต่บางเจ้าใช้เป็นโปรแกรมธรรมดาเลยเป็นโปรแกรมเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องติดตั้งลงมาตามปกติอ่า
นะฮะ
อันนั้นก็จะโดนหนักกว่า
โดนหนักกว่า นะฮะ
อืม
ก็จะโดนโจมตีนะก็ SharePoint นะก็จะมีพวกถ้าองค์กรอย่างเงี้ยก็จะมีพวกเรื่องของข้อมูล
อ่าใช่
ต่างๆนะฮะ
เป็นข้อมูลภายใน
ข้อมูลทางบริษัทข้อมูลภายในอะไรอย่างนี้นะฮะที่แบบว่าคนนอกไม่สามารถจะไอ้นี่ได้ถ้าโดนเจาะเข้าไปก็เป็นเรื่องนะ
อืม เออใช่
ความลับเปิด นะฮะ
ครับ
จะจับได้แหละ